นี่ผมก็จะพามาทำตุ้มตอนกิ่งกันนะครับ นี่นะครับที่เราต้องเตรียมก็คือถุงพลาสติกนะครับ ขนาด3 คูณ 5นะครับ แล้วก็เป็นหนังยางนะครับ นี่นะครับหนังยาง นี่นะครับหนังยาง จากนั้นอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขุยมะพร้าวนั่นเองนะครับ ขุยมะพร้าวผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ เวลาเราจะเอาใส่ถุงนะครับ เราต้องทำอย่างนี้ เอามือนะครับ หยิบขุยมะพร้าวขึ้นมานะครับ แล้วก็บีบนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ลงถุงเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็กรอกใส่ถุงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา รัดหนังยางกันนะครับ มารัดกันเลยครับ นี่นะครับ รวบปากถุงนะครับ นี่ครับมัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามามัดถุงต่อไปกันเลยครับ มัดแน่นๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะมี ตุ้มตอนไว้ใช้ตอนกิ่งนะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้เป็นดินนะครับ ผมใช้ดินตอนนะครับ อันนี้ถ้าซื้อ ร้านขายต้นไม้ก็จะถุงละ20นะครับ ขุยมะพร้าวทำไม่ใช่ตุ้มตอนแบบนี้เนาะ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะมี ตุ้มตอนกิ่งไว้ตอนกิ่ง สารพัดนะครับ นี่ครับทำง่ายๆครับไม่ยาก แต่ว่าต้องแช่ขุยมะพร้าวไว้1 คืนนะครับ นี่นะครับ ทำง่ายมากครับ ไม่ยุ่งยากอะไร ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย